ของสะสมจำนวนนับพันๆชิ้นถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบในตู้โชว์ของไพรัญญางานสถินผู้คลั่งไคล้เจ้าแมวตัวอ้วนกลมสีฟ้านามว่าโดราเอมอนและดูเหมือนว่าแทบทุกพื้นที่ของบ้านหลังนี้จะเต็มไปด้วยโดราเอมอน
ชอบเพราะว่านุกว่านุกนุกมองมันตัว Doraemon สีฟ้าแล้วมันรอยยิ้มยิ้มมันกว้างอ่ะนุกว่ามองแล้วมันมีความสุขอะค่ะ
หญิงสาวคนนี้ยอมรับว่าชื่นชอบโดราเอมอนมาตั้งแต่วัยเด็กถึงปัจจุบันเป็นเวลาหลายสิบปีจนคนใกล้ชิดต่างรับรู้ได้และทุกครั้งที่เห็นโดราเอมอนก็มักจะนึกถึงเธอ แต่โดราเอมอนทั้งหมดในบ้านไพรัญญากลับบอกว่ารักและชอบตัวนี้ที่สุดเพราะมีชิ้นเดียวในโลก
สุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขมากๆนะครับนุกนุกจัง
เชื่อด้วย <laughs> เขาเชื่อพวกเราใช่ไหม
แบบนี้สิที่จะเรียกว่าเพื่อนกัน
นั่นสิ
เช่นเดียวกับจีรนันท์จิระบุญญานนท์ผู้ที่ได้ชื่อว่าชื่นชอบโดราเอมอนจนได้รับรางวัลสุดยอดแฟนพันธุ์แท้การ์ตูนญี่ปุ่นยุคคลาสสิกมาเป็นเครื่องการันตีเขาอ่านการ์ตูนทุกเล่มและทำความเข้าใจว่าผู้เขียนต้องการสอดแทรกแง่คิดอะไรเอาไว้เช่นตอนวันแต่งงานของโนบิตะ
ก็จะซึ้งมากเลยตอนที่ ชิซุกะคุยกับคุณพ่อว่า ไม่รู้ตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่แต่งกับโนบิตะแล้วคุณพ่อก็บอกว่า เด็กคนนี้ อาจจะดูไม่มีอะไรดีแต่เขามีจิตใจที่ดี เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่สื่อใน Doraemon นั่นก็คือการสื่อสารเรื่องของการที่เป็นคนที่มีจิตใจที่ดี มีน้ำใจต่อคนอื่น
เรามาพยายามกันด้วยตัวของเราเองให้ถึงที่สุดเลยเถอะ ทุกคนเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
แม้วันเวลาจะผ่านไปนานหลายสิบปีโดราเอมอนยังคงเป็นภาพจำที่เป็นอมตะไม่เพียงแต่ในใจของจิรนันท์แต่อยู่ในจิตใจของคนทั้งโลกและยังคงส่งผ่านเรื่องราวแง่คิดคำสอนที่แฝงอยู่ในเนื้อหาจากรุ่นสู่รุ่น จากอดีตถึงปัจจุบัน
แนวความคิด ที่อาจารย์พยายามถ่ายทอดให้กับเด็กที่อ่านว่า ชีวิตที่ เรากำลังโตขึ้นมานั้นน่ะมันสามารถผิดพลาดได้ล้มได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องรู้จักลุกขึ้นมาให้ได้ แล้วก็ กลายเป็นผู้ใหญ่ที่ สามารถเติบโตขึ้นไปในอนาคตได้โดยที่แบบ ไม่ใช่เจออะไรแล้วท้อหรือล้มไปเลยนะครับ
ทรงพลเรืองสมุทรถ่ายภาพสันสนีนีชูสารช่องห้าข่าวเที่ยง รายงาน